สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับโฟมวันนี้นะคะ จะมาแนะคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner Legender นะคะ ตัวท็อปสุด สองจุดแปด ถูกกว่าโชว์รูม ห้าแสน บาทนะคะ มาพบกับนี่ค่ะ ข้างหน้าโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเซ็นเซอร์หน้านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยตัวนี้ แล้วก็แผงกันชนหน้าที่แบบหรูหรา โอ้ยสวยมากเลยโฉมนี้นะคะ เป็นโฉม Legender ที่พัฒนามาจากตัว ที อาร์ ดี นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างๆกันเลยนะคะ เป็นล้อขอบอันร้อยยี่สิบ นิ้วค่ะ พร้อมกับนี่เลยไฟเลี้ยวข้าง แบบอันนี้นะคะ เป็นที่เปิดประตูแบบโครเมียม มาดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะคันนี้เป็นเบาะ two-tone เลย แล้วก็เบาะไฟฟ้าด้วยจ้า ตัวเก่าก็จะเป็นแบบดำแดง ตัวนี้จะเป็นแบบขาวดำค่ะ ปุ่มกดสตาร์ท แล้วก็แอร์แบบ dual นะคะ ข้างในชาร์จแบตได้อะไรได้ดีมากเลยค่ะ แล้วมาดูข้างหลังกันนะคะกว้างมากเลยตัวเองนี่มาดูเลย นี่นะคะส่องเข้าไปเลยจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นรูชาร์จไฟได้ เห็นไหมชาร์จแบบตัวปลั๊กได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยแอร์ข้างหลังก็จะมีแอร์บนเพดานด้วยค่ะ มาดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังสวยมากเลยคันนี้นะคะ เป็นตัว Sigma โฟร์ เอ่อ โฟร์ wheel จ้ะนี่สวยมาก แล้วก็นี่นะคะเป็นตัว สองจุดแปด เครื่องแรงสะใจมาพร้อมกับสปายสปอยเลอร์ <laughs> โทษทีค่ะ สปอยเลอร์ แล้วก็ไฟเลี้ยว เอ้ยไม่ใช่ ไฟหลัง นี่ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นแบบเปิดปิด โดยใช้แค่กดปุ่ม นี่ ข้างหลังนะคะ ก็จะกว้างสามารถพับปอกเก็บขึ้นได้อย่างนี้เลยค่ะ ดีมากเลย แอร์หลังก็มีนะคะ กล่องเครื่องมือก็มีค่ะ นี่เครื่องมือครบเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาถูกกว่าโชว์รูม ห้าแสน กว่าบาทเลย คันนี้หน้าโชว์รูมเขาจะขายกันอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้เราขอขายแค่หนึ่งล้านสามแสนเท่านั้นค่ะ ถูกมาก สวยมาก ดูข้างๆนะคะ เขาก็จะมีกันสาดคันนี้นะ เน้นย้ำว่าเป็นรถบ้านสวย ถูกดี มีคุณภาพเกรด เอ เงามาก ไม่มีอุบัติเหตุนะ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีอะไรทั้งนั้น โคตรสวยเลย คันนี้เห็นไฟตัดหมอกนู้ข้างหน้าสวยมาก คันนี้นะคะ เครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ สองหมื่นสองพัน นิดๆเองค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนน้อยลงแนะนำให้ดาวน์มากขึ้น ดาวน์มากขึ้นเราก็จะเสียดอกเบี้ยน้อยลงนะคะ คันนี้เป็นคำแนะนำเลย แล้วก็ใครอยากมาลองขับมาได้ที่คริสตัลคาร์ชลบุรีนะคะ ร้านเราอยู่แถวบางแสน อยู่เส้นสุขุมวิทเลยค่ะ คันนี้สวยมากจริงๆ แนะนำเลยค่ะ แอดไลน์มานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก สี่ สอง สี่ สี่ ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะ